ລູກຍາງມານຳເດີ້ ບໍ່ແມ່ນຊິດຶງລ້າໆໄດ້ ລູກຍາງ ເອົາລົດລູກຍາງມານຳ ຊິເອົາກົກພ້າວລົງວ່າຊັ້ນ ດຶງລົງເລີຍ ມັນໃກ້ເຮືອນຄົນ ອ່ະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດທຸກຄົນ ມື້ນີ້ວັນທີຊາວ ເດືອນ ສິບເອັດ ສອງພັນยี่สิบสอง เนาะเจ้า ລົດຈົກນ້ອຍເທບເພີ່ມຊັບຂອງເຮົາ ມາຮັບໃຊ້ລູກຄ້າຢູ່ພີ້ ທາງບ້ານຄຳຮຸ່ງພີ່ເຈົ້າ ເອີ ມາອະນາ ໄອ້ຫຍັງນີ້ ມາອະນາໄມເນາະ ອະນາໄມດິນເດ້ ເພິ່ນຊິຖົມດິນບໍ່ ຫຼືເพิ่นสิปลูกสร้างอันใดอันหนึ่ง เพิ่นให้มาอนามัยออกเบิด กกไม้กกตอก ปรับสถานที่ให้เรียบเนาะ มาแต่เช้าบุแล้วบ่ได้ถ่ายเจ้า คาหลายอันหลายแนว นี่กกสุดท้ายแล้วนี่ กกพร้าวกกสุดท้ายก็เลยถ่าย เฮ็ดได้เด้อเจ้า บ่ว่าเวียกน้อยเวียกใหญ่นี่เด้ เวียกแนวใดก็เฮ็ดได้ ขุดขุมเสาเฮือนเสาตอหม้อ ขุดห้องน้ำเนาะ วางท่อน้ำ ขุดสระลอยน้ำ ขุดสระเลี้ยงปลา เวียกขุดขุม เวียกขุดดินต่างๆ อนามัยต่างๆ ได้เบิดเจ้า มีทั้งรถจกและรถด้ามคอยบริการเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ เบอร์โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง เก้า เก้า เจ้า ทาง WhatsApp และโทรเนาะ อ่า ขอบใจ เออเออเออมาแล้ว มาแล้ว เออ โอ้ เก่ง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 โอ้ ได้เรื่อง ได้เรื่องลูก เก่งหลาย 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 คัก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 .